นะก่อนอื่นก็อนุโมทนาบุญกับโยมที่ ทยอยโอนปัจจัยมา ทำบุญกับเด็กๆนะ ที่ตั้งเป็นกองทุนการศึกษาให้กับเด็กๆนะ ทุนละ 1,000 บาทนะบางท่านก็ไม่ได้มี เงินทองมากขนาดนั้นหรือไม่พร้อมที่จะทำขนาดนั้นก็ เห็นโอนเข้ามา19 บาทก็มีนะ100 บาท200 บาท500 บาทอะไรเงี้ยก็มีหลายท่าน นะแต่ว่า อาตมาก็ได้ชื่อมาแค่ 2-3 รายแค่นั้นเองนะ เพราะว่าชื่อจะปรากฏถ้าเป็นธนาคารเดียวกันนะถ้าเป็นธนาคารอื่นชื่อไม่ปรากฏ นะยังไงโยมก็ช่วยส่งชื่อมาให้หน่อยกันแล้วกันนะสำหรับโยมที่ ได้บริจาคปัจจัยเข้ามานะจะได้ประกาศให้ทุกท่านได้อนุโมทนานะ แล้วก็วัน เสาร์ และวันอาทิตย์นะที่จะถึงนี้ก็คงจะมีสอบอารมณ์ทั้ง2 วันนะ วันเสาร์นี่สำหรับ นะ กลุ่มที่เข้าคอร์ส แค่รู้เนี่ยนะ ที่ห้องแค่รู้ใช่ไหมห้องแค่รู้นะที่ห้องไลน์นะ ส่วนวันอาทิตย์ก็จะเป็นกลุ่ม It Work at Home นะ แล้วก็ที่เคยเข้ามาส่งอารมณ์ทางซูมกันนะก็มาส่งกันวันอาทิตย์ นะเพราะว่าหลังจากนี้ไปก็จะ ไม่ได้อยู่อีก เกือบ2 อาทิตย์นะก็จะทำให้ไม่ได้ส่งอารมณ์ นะคงจะต้อง3 อาทิตย์คงจะได้เจอกันอีกทีนะ อันนี้โยมส่ง รายงานการภาวนาเข้ามาน่าสนใจอยู่รายหนึ่งนะ ไม่เอ่ยชื่อกันแล้วกันนะ ได้สร้างบ้านให้ พ่อแม่อยู่ นะแล้วก็มีความรู้สึก สงสารพ่อว่าทำไมยึด ขนาดนั้นนะทุกข์กับบ้านเหลือเกินนะ เป็นบ้านไม้ที่ พ่อก็เก็บไม้เก่าไว้นาน นะ ลูกสาวก็ออกเงินสร้างให้ นะแล้วก็เป็นทุกข์กับบ้าน นะ อันนี้เป็นเรื่องธรรมดาของคนที่ ไม่ได้ภาวนานะ ต้องบอกว่ากันจริงๆนะ ถ้าคนภาวนาจะไม่เป็นขนาดนั้นนะแต่คนไม่ได้ภาวนานี่ก็จะทุกข์กับบ้าน นะ ทุกข์กับทุกเรื่องถ้าจะว่าไปแล้วไม่ใช่ทุกข์เฉพาะบ้านนะทุกข์กับทุกเรื่อง นะ ยิ่งพอสูงอายุแล้วก็จะนะติดบ้านนะ ติดบ้านห่วงบ้าน นะสารพัดนะมีอะไรก็ยึดสิ่งนั้นแหละนะ รักสิ่งไหนก็ยึดสิ่งนั้นนะนี่เป็นเรื่องธรรมดา นะ นะ นี่ถ้าเราฝึกภาวนาไว้บ้างก็จะ รู้ได้เองว่าพอจิตมันเข้าไปยึดเนี่ยมันจะเห็นความทุกข์ที่ปรากฏตามมาทันที นะเป็นความทุกข์ทีนี้มันไม่อยากทุกข์แล้ว นะตัวสติสัมปชัญญะจะเข้าไปเตือนเองว่า ความทุกข์นี้เป็นภาระของจิตแล้ว นะแล้วมันก็จะวางได้ง่ายขึ้น นะมันก็มีอยู่เหมือนเดิมนั่นแหละแต่มันไม่จำเป็นต้องทุกข์ นะ นั่นก็จะรู้ธรรมชาติว่า นะทุกสิ่งไม่ได้จีรังยั่งยืนยึดไว้ให้ตายขนาดไหนยังไงก็ผุพังไปตามกาลเวลาอยู่ดี นะหรือต่อให้ยึดขนาดไหนตายแล้วก็เอาอะไรไปไม่ได้สักอย่างกระดานสักแผ่นก็ไปไม่ได้ นะ นี่ มันจะเข้าใจเองไม่ใช่เข้าใจด้วยความคิดนะ มันเข้าไปถึงใจนู่นแหละนะ มันเข้าถึงภาวะอย่างนั้นเอง นะอันนี้เป็นเรื่องธรรมดาแต่ว่าก็ไม่ใช่จะปล่อยปละละเลยนะ ไม่ใช่พอไม่ยึดก็ทิ้งทิ้งขว้างไม่ใช่อันนั้นมักง่ายนะ นะอันนั้นมักง่ายนะ นะ แต่ว่าก็จะดูแลรักษา เป็นอย่างดีนั่นแหละนะเพียงแต่ว่าไม่ได้แบกมันเอาไว้ในใจแค่นั้นเอง ไม่เป็นเดอะแบกนั่นนะ นะนี่คนทั่วไปก็ไม่เข้าใจหรอกคิดว่า นะมีอะไรก็ต้องดูแลรักษานะ ต้องห่วงต้องหวงนะ ซึ่งก็ถ้า เราจะมองดูตามธรรมดาคนทั้งโลกเขาก็รู้สึกอย่างนั้นแหละ เขาคิดว่าอย่างเงี้ยถูกต้องซึ่งมันก็ถูกต้องนั่นแหละนะถ้าเป็นเรื่องของชาวบ้านทั่วไป ตามหลักจริยธรรมทั่วไปนะอะไรพังก็ซ่อมแซมอะไรหายก็แสวงหามา อันนี้เป็นเรื่องของจริยธรรมโดยทั่วไปแต่ว่า นะถ้าโดยปรมัตถสัจจะแล้วเนี่ยเราก็จะรู้เองว่ามันยึดอะไรไม่ได้สักอย่างหรอก แบกให้ตายขนาดไหนก็ยึดไม่ได้ นะแต่ไอ้ที่เรายึดอยู่นี่ก็เหมือน ไปยึดในความคิดยึดในจินตนาการเอาเองถ้าจะว่าไปแล้วนะ เหมือนกอดน้ำแข็งเปล่าไว้ นะมันก็ละลายหายไปเรื่อยๆเรื่อยๆจนในที่สุดก็ไม่เหลืออะไรสักอย่าง นะเป็นอย่างนั้น เพราะนั้นค่อยๆฝึกฝนดู นะ จิตไปเรื่อยๆนะสำหรับคนที่ ได้เริ่มฝึกแล้วก็อย่าทิ้งนะถ้า รู้สึกว่ามันทุกข์เพราะสิ่งไหนอยู่ตอนนี้นะ ก็เข้าไปแก้ไข ตรงจุดนั้น นะทุกข์เพราะใครตอนนี้ทุกข์เพราะลูกทุกข์เพราะสามีทุกข์เพราะภรรยา ทุกข์เพราะหมาเพราะแมวอะไรก็ช่างเถอะบ้านช่องห้องหอทรัพย์สมบัติที่มีอยู่นะ มันห่วงอะไรอ่ะฝึก นะฝึกที่จะดูสังเกตดูจิตตัวเอง นะ ข้าวของสิ่งของอะไรทั้งหลายที่เราได้มาเนี่ย นะเราห่วงมันไหมนะแล้วมันจะสังเกตเห็นเองว่ามีมากมันก็ทุกข์มากนะ มีมากกับวิตกกังวลมากบางทีคนที่ไม่มีอะไรซะเลยหรือมีน้อยๆกับสบายมากกว่า นะอย่างวิถีชีวิตของพระเนี่ยที่พระเจ้าสอนให้ นะเราใช้ผ้าสามผืนเงี้ยนะ มีบาตรมีอัฐบริขารอยู่แค่นั้นนะฮะ นะ เราจะรู้สึกได้เลยว่าพอมาบวชมันก็เบาดีนะ รู้สึกมันไม่มีอะไรต้องห่วงต้องหวงหันไปในกุฏิไม่มีอะไรนักหนา นะของพอที่จะอาศัยอยู่ได้แค่นั้นเอง ไม่ได้มีมากมายอะไรจน ล้นกุฏิอย่างเงี้ยนะ ก็จะรู้สึกได้เองว่ามันสบายมันเบา จะไปไหนมาไหนก็ไม่ต้องมานั่งห่วงกุฏิจะมีใครมางัดกุฏิหรือเปล่าอย่างเงี้ยนะ นะ ที่เปิดกุฏิทิ้งไว้ด้วยซ้ำไปนะ กุญแจก็ไม่ล็อกเงี้ยนะ เพราะมันมีความรู้สึกว่ามันจะมีอะไรหายหรือใครจะเข้าไปเอาอะไรก็ช่างหัวมันอะไร นะ อันนี้ถ้าเป็นอย่างนี้ได้ก็จะรู้สึกได้ว่ามันเบาดีมันโล่งดี นะเพราะว่าไอ้ความทุกข์ทั้งหลายนี่มันก็อยู่ที่กายที่ใจนี่อยู่แล้ว นะแค่มีกายมีใจนี่ก็ทุกข์พอแรงอยู่แล้วพูดง่ายๆ นะเวลาเราภาวนาไปก็จะเห็นภาวะอย่างเงี้ยนะ นะทุกข์กับกายกับใจตัวเองเนี่ยนะ นี่ก็พอแล้วนะไหนยังจะไปทุกข์กับ สิ่งของวัตถุสิ่งของอะไรอื่นโน่นนี่นั่นอีกเยอะแยะมากมายนี่ก็ไม่ไหวนะ นะ งั้นการภาวนาเนี่ยมันทำให้เราเห็นตัวอุปาทานที่มันทำหน้าที่ยึด อยู่เนี่ยมันอาจจะยังละอะไรไม่ได้เราเพียงแต่พระอรหันต์จะละอุปาทานได้เนี่ยนะเราอาจจะยังไม่ถึงขนาดนั้นนะ ละแค่สักกายทิฏฐิ ไอ้ทิฏฐิก็แปลว่าความเห็นเนี่ยความเห็นว่า นะมีตัวมีตนเนี่ยนะฮะ นะถ้ามันละได้ขนาดนั้นก็ถือว่าดีแล้วนะ ละความเห็นผิดๆออกไปซะ นะนั่นแปลว่าเป็นพระโสดาบันแล้วเห็นไหมไม่ใช่เรื่องง่ายๆนะทีนี้ถ้ามันละความเข้าใจผิดว่ามีตัวมีตนนะ ไอ้อย่างอื่นก็เบาบางลงไปเองโดยธรรมชาติเพราะว่าไอ้ที่เราทุกข์อยู่นี่ก็เพราะมีคิดว่ามีตัวมีตนนี่แหละ นะมีตัวกูของกูนี่แหละไอ้นั่นก็ของกูไอ้นี่ก็ของกูนี่ แบกหนักไปหมดนะ มันมีนิทานเรื่องหนึ่งที่เขาเล่าตั้งแต่โบราณแล้ว เรื่องลิงล้างหูนี่ นะ ลิง ฝูงหนึ่ง นะไป ใกล้ในที่ใกล้หมู่บ้านนะป่าที่ใกล้หมู่บ้านก็ได้ยินเสียงคนพูดกันนะ นั่นก็บ้านกูไอ้นี่ก็ที่กูทะเลาะเบาะแวงกันในเรื่องของกูทั้งหลายเนี่ย นะ อะไรลิงฝูงนี้ทนฟังไม่ไหวถึงกับ ลงไปในคลองเอาน้ำล้างหูนะรู้สึกเป็นเสนียดจันไรกับหูเหลือเกิน นะเพราะมีความรู้สึกว่าป่ากว้างขวางนั้นไม่ได้เป็นของใครเลย นะเป็นของสรรพสิ่งเป็นของสรรพสัตว์ทั้งหลายทุกคนมีสิทธิ์ที่จะใช้ได้ นะถ้าจะว่าไปแล้วนี่ สิ่งที่เรามีอยู่ทุกวันนี้เราก็แค่ยืมมาใช้นะ ที่คิดว่าเป็นของเราเนี่ยก็ ว่าไปแล้วก็ของโลกทั้งนั้นแหละนะ ที่คิดว่าฉันเอาเงินไปซื้อมาเนี่ยที่จริงแล้ว นะ ไอ้ตัววัตถุดิบทั้งหลายมันก็เอามาจากโลกนี่แหละ ไม่ว่าจะเป็นแร่ธาตุทั้งหลายที่เอามาใช้กันธาตุเหล็กธาตุอะไรต่อมีอะไรนะ ไม่ว่าจะเป็นไม้เป็นปูนเป็นหินดินทรายอะไรก็ช่าง มันมีอยู่คู่โลกมันมาอยู่แต่ไหนแต่ไรแล้วเพียงแต่ว่าคนก็มา จับจองยึดถือเป็นเจ้าของกันมานะอันนี้เป็นเรื่องของ ปฏิจจสมุปบาทของสังคมนะหรือเป็นทุกข์ของสังคมนะถ้าเรา ได้ฟังได้ยินมาก็จะเห็นว่าอ๋อ นะมันก็เริ่มมาจากไอ้ปฏิจจสมุปบาทภายในนี่แหละแล้วมันก็กระจายไปข้างนอกใช่ไหม นะ เพราะความโง่ภายในนี่แหละอวิชชาที่มันทำงานอยู่ตัณหาอุปาทานที่มันทำงานอยู่ นะพอมันยึดถือก็เริ่ม แสวงหาเริ่ม นะกะเกณฑ์ขึ้นมาว่าอันนั้นเป็นของใคร แข่งแย่งแข่งขันทะเลาะเบาะแว้งกันกลายเป็นทุกข์ของสังคมตามมานี่เป็นกระบวนการ นะทางธรรมชาติอยู่แล้ว บางทีแค่ ที่ดินถ้าแมวดิ้นตายนี่ก็ถึงกับฆ่ากันตายมันนะ เสารั้วย้ายกันแล้วย้ายกันอีกนะบางทีปลูก กอไผ่ไว้ใกล้ที่ เนี่ยเดี๋ยวมันก็ขยายออกไปเองนะปลูกกอกล้วยกอไผ่ไว้แล้วก็ทะเลาะกันฆ่ากัน นะเอาเป็นเอาตายกับไอ้เรื่องไม่เป็นเรื่องพวกนี้นะอันนี้ มีมาตั้งแต่ยุคไหนสมัยไหนแล้ว นะเป็นเรื่องธรรมดาอยู่อย่างนี้ นะถ้าไม่เข้าใจเราก็จะ แบกหนักกันอยู่อย่างนั้นแหละ นะ อนุปทานนี่ถึงบอกว่ามันไม่ใช่แค่เรื่องข้างนอกนะ มันเริ่มมาจากไอ้ตัวความรู้สึกว่ายึดถือว่ามีตัวมีตนนี่แหละมันเริ่มมาจากความเข้าใจผิดๆนี่แหละ นะ ทีนี้พอมันมีตัวกูของกูขึ้นมามันก็ ขยายออกไป นะมากขึ้นมากขึ้นนะมันก็ไปยึดถือในศักดิ์ศรีเกียรติยศวงศ์ตระกูล นะเชื้อชาติศาสนาอะไรกระจายออกไป กว้างขวางนะทะเลาะเบาะแว้งกัน นะคนมันถึงได้ฆ่ากันตายเพราะศักดิ์ศรีมั่งฆ่ากันตายเพราะ แม้กระทั่งเรื่องของความเชื่อความคิดความเห็นทางการเมืองที่แตกต่าง ศาสนาที่มันแตกต่างใช่ไหมรบกันอยู่จนทุกวันนี้ นะ แต่เราเคย ได้ยินเขาเปรียบเทียบนะ มีหนังสือเล่มหนึ่งดังมากที่เขาเปรียบเทียบว่า นะถ้าเอา นะกล้วยไปให้ลิงแล้วก็บอกกันว่า เนี่ยแกเชื่อไหมว่าแกจะทำชั่วแล้วแกจะขึ้นสวรรค์ นะทำชั่วแล้วจะตกนรกทำดีแล้วจะขึ้นสวรรค์เชื่อไหมว่าจะมีเทพโน้นเทพนี้มาสร้าง โลกอะไรอย่างเงี้ยนะ ถ้าแกเชื่อแล้วจะให้ลิง จะให้กล้วยลูกนี้อะไรเงี้ยนะ <laughs> นะลิงมันคงจะส่ายหัวนะเพราะมันไม่ได้สนใจเรื่องพวกนั้น นะ แต่มนุษย์เชื่อนะ ถ้ามีคนบอกว่าถ้าทำอย่างนี้ไปบูชาอย่างนี้ไป ทำพิธีกรรมอย่างนี้แล้วจะมีผลดีอย่างงู้นอย่างนี้ตามมาเนี่ยอันนี้มนุษย์เชื่อนะ สัตว์ทั้งหลายมันไม่ได้เชื่อแบบนั้น นะมันก็แค่ว่าเกิดมานะ มีอะไรให้มันกินรักษาชีวิตอยู่ได้เอาตัวให้รอดอยู่ได้ตามสัญชาตญาณพอแล้วแค่นั้นเอง นะแต่มนุษย์นี่ทุกข์มากกว่าสัตว์เหล่านั้นอีกหลายเท่าทั้งที่เราฉลาดกว่าสมองก้อนใหญ่กว่า นะเรามี ภาษาเอาไว้สื่อสารเรามีอะไรที่มันดีเลิศประเสริฐกว่าสัตว์ต้องเยอะแยะแต่ก็แปลกว่าเรากลับทุกข์มากกว่าสัตว์ทั้งหลายเหล่านั้น เนี่ยนั่งดูเนี่ยหมาติดสัตว์กันอยู่เนี่ย กัดกันลืมๆทั้งวัดในตอนนี้นะ ไอ้หมาตัวนี้ก็แปลกนะขยันออกลูก ออกลูกมาไม่รู้กี่คอกต่อกี่คอก นะลูกก็หน้าตาดีนะออกมาก็มีคนมาขอไปเลี้ยง นะ ไปไม่รู้กี่คอกต่อกี่คอกแล้ว นะมันก็วิ่งหาลูกอยู่2 วันแล้ว มันก็เลิกร้องหาแล้ว นะพอลูกหายวิ่งหอนไปตรงโน้นมั่งตรงนี้มั่ง นะทุกอยู่2 วัน 3 วันไม่เกินนั่นนะ เดี๋ยวมันก็ติดสัตว์ใหม่อีกแล้ว <laughs> เลิกคิดถึงลูกแล้วเลิกยุ่งกับลูกแล้ว เลิกวุ่นวายแล้ว นะพอถึงเวลาหนึ่งก็ไล่ลูกห่างๆตัวได้ซ้ำไปสัตว์เดรัจฉานเป็นอย่างนั้นใช่ไหมล่ะ นะไล่ให้ไปทำหากินเอาเองไม่ต้องมายุ่ง นะ แต่มนุษย์ไม่เป็นอย่างนั้นนะเราแบกกันตั้งแต่เกิดยันตายนะ ทุกข์เพราะลูกทุกข์เพราะหลาน นะทุกข์เพราะครอบครัวทุกข์เพราะวงตระกูลอะไรก็ไม่รู้เยอะแยะไปหมดเลย นะ นี่คือเรื่องที่ไม่รู้ว่าเราโง่หรือเราฉลาดกว่าสัตว์เหล่านั้น นะ มันจะต่างจากสัตว์ตรงไหน ก็ตรงที่ นะมีสติสัมปชัญญะอยู่ไหมแค่นั้นเองนะ ไม่งั้นเราก็ ดำรงชีวิตไปตามสัญชาตญาณเหมือนสัตว์เดรัจฉานทั่วไปเลยไม่มีอะไรแตกต่าง นะเพียงแต่ว่ามันอาจจะดูมีระเบียบแบบแผน นะมีรายละเอียดอะไรมากเรื่องหน่อยแค่นั้นเอง นะ ซึ่งที่จริงแล้วถ้าเราดูไปตามพื้นฐานจริงๆก็ไม่มีอะไรยิ่งไปกว่านั้นนะแสวงหาคู่ เหมือนกันกับสัตว์เดรัจฉานนั่นแหละนะแสวงหาอาหารกลัวตายอะไรเงี้ยไม่ได้มีอะไรแตกต่างกันเลยไอ้ที่เราทำให้มัน วิลิศมาหลา พิสดารพันลึกอยู่นี่ก็ไม่ได้มีอะไรแตกต่างเราก็ทำตามอำนาจ ของอกุศล ตัวโลภะนะตัวอวิชชาตัณหาอุปาทานที่มันผลักดันอยู่ข้างในนี่แหละนะซึ่งเราก็ไม่รู้ทันไอ้พวกนี้แหละคือตัวสัญชาตญาณดิบ นะที่มัน มีอกุศลทั้งหลายเหล่านี้มันแฝงอยู่ทีนี้ถ้าเราเข้าใจมัน สังเกตเห็นมันมั่งเนี่ยมันจะค่อยๆ ถอดถอนตัวเองออกมานะ พอเข้าใจแล้วว่าแม้กระทั่งอกุศลเหล่านี้เอง ก็ไม่ใช่ของใครเราก็เป็นแค่ธรรมชาติล้วนๆที่มันทำงานอยู่แค่นั้นเอง ความโลภมั่งความยึดมั่งอะไรก็แล้วแต่นะความอยากอะไรทั้งหลายนะความเห็นแก่ตัวเนี่ย นะมานะทิฏฐิ เวลาไปเปรียบเทียบกับคนโน้นคนนี้อะไรอย่างเงี้ยนะพอเราเข้าไปดูจริงๆเนี่ยมันจะเห็น นะพอเห็นแล้วทีนี้จะรู้สึกรังเกียจมันละนะรู้สึกเลยว่าโอ้จิตมันทุกข์ นะพอมันมีสภาพจิตแบบนี้มันทุกข์นะ มันจะค่อยๆวางมันเอง นะ นี่พอมันวางได้แล้วทีนี้เราจะรู้สึกโปร่งโล่งขึ้นมานะตัว สัญญาขันธ์ ก็จะเซฟข้อมูลนี้เอาไว้ว่าอ๋อถ้าสภาพจิตเป็นแบบนี้ นะแล้วมันทำอย่างนี้แล้วมันหายทุกข์เนี่ยนะก็จะเซฟข้อมูลไว้เอง นะทีนี้จะจำได้เวลาอารมณ์นี้เกิดขึ้นเวลาสภาวะนี้เกิดขึ้น มีคนมาด่ามีคนมาตำหนิติติงอะไรก็แล้วแต่ นะมีคนมา คดโกง มีคนมาทำปฏิกิริยาอะไรที่ไม่เหมาะสมกับเราที่เรารู้สึกโกรธรู้สึกเกลียดอะไรเงี้ย นะถ้าย้อนกลับมาดูใจตัวเองนะก็จะเห็นว่าไอ้ความโกรธความเกลียดเนี่ยมันอยู่ข้างในนี่ไม่ได้อยู่ที่คนพูดนั่น คนพูดก็พูดจบแล้วนะลมปากที่พ่นออกมาแค่ คลื่นเสียงชนิดหนึ่งที่กระทบกับโสตประสาทแล้วมันก็จบไปแล้ว นะบางทีพูดเสร็จมันก็ไม่ได้คิดอะไรแล้วแต่เรานี่ทุกข์จะตายอยู่นี่นะปรุงแต่งร่ำไรอยู่อย่างนั้น นะซ้ำแล้วซ้ำอีกนะ ทีนี้ถ้าย้อนกลับมาดูจิตตัวเองอยู่บ่อยๆก็จะเห็นอาการของจิตที่มัน ทำงานอยู่โดยธรรมชาตินะโดยมีเหตุปัจจัยภายนอกเหตุภายในที่มันทำงานร่วมกันอยู่เนี่ยมันจะค่อยๆเข้าใจขึ้นมานะทีนี้พอเข้าใจแล้วก็ มันก็วางมันเองแค่นั้นเอง มันไม่เก็บเอามาทุกข์อีก นะอันนี้ต้องอาศัยการบ่มเพาะนะไอ้ที่พูดนี่ก็ไม่ใช่เรื่องง่ายหรอก นะเรียนรู้ซ้ำๆเหมือนกันทดลองซ้ำๆซ้ำๆ จนกว่าจะได้ผลที่ดีที่สุดออกมาเหมือนนักวิจัยทั้งหลายที่เขาทำกัน นะอะไรที่ไม่ใช่ก็ดึงออก นะไหนใช่ก็ใส่เข้าไปเหมือนกัน นะเวลาเราปฏิบัติก็อย่างนั้นนะเวลาเราไปสังเกตดูใจตัวเองนะก็จะเห็น วิธีการที่มันเขาเรียกว่าธรรมวิจัยเนี่ยนะมันวิจัยธรรมของมันซ้ำๆซ้ำๆ พอโทสะเกิดมาแบบนี้พอดูเข้าไปอย่างนี้มันไม่ดับลองใหม่ พอมันโผล่มาอีกก็ดูใหม่เอาถ้าทางอย่างนี้มันดับอะไรเงี้ยมันจะรู้วิธีการของมันเองรู้วิธีการจัดการใจตัวเองนะพอโลภะราคะอะไรเกิด พอดูเข้าไปตรงๆนี้แล้วมันดับไปอย่างเงี้ยนะ อย่างเงี้ยมันจะเห็น แล้วมันจะจำได้นะพอจำได้ต่อไปมันจะอยู่ไม่นานนะกระทบเข้ามาทุกข์ขึ้นมาดูปุ๊บดับไปอย่างเงี้ยนะ กระทบกระเทือนรู้ทันแล้วก็ปล่อยวางอันนี้เป็นธรรมชาติอย่างนี้ นะให้ไปสังเกตดูอยู่บ่อยๆแล้วก็ต้อง ขอบคุณอารมณ์ที่มากระทบด้วยนะทุกครั้ง นะบางทีเราอยู่ในวัดเนี่ยไม่ค่อยมีอะไรกระทบ อย่างมากกับหมากัดกัน แค่นั้นเองมีอะไรนะ นานๆก็พระจะกัดกันที <laughs> ส่วนมากก็จะหมาเห่ามั่งอะไรมั่งตามเรื่อง นะนานๆก็ทบทีกระทบทีก็ดูใจตัวเองให้ทันแค่นั้นเลยนะ ดูใจตัวเองให้ทัน อย่าปล่อยให้มันไปกัดกับหมา <laughs> นะบางทีเสียงหมากัดกันอยู่ข้างกุฏิเนี่ยใจไปกัดกับหมาแล้วหงุดหงิดรำคาญ นะวิ่งออกมาไล่อะไรเงี้ยนะหาอะไรขว้างมันให้มันไปอยู่ไกลๆอย่างเงี้ยนะยิ่งช่วงติดสัตว์เนี่ยยิ่ง ทรมานพระดีเนี่ยกัดกันทั่ววัดไปหมดนะไม่รู้ตัวผู้มาจากไหนตอนไหน เยอะแยะ นะจับก็ไม่ได้จับได้กูก็ไม่จับนะ อย่าเอาเข้าไปไว้ใน กรงก็ไม่มีใครจับให้จับได้ก็ปล่อยออกมาบางทีนะ จะต่อไปต้องคิดแล้วว่าต้องจับคนเลี้ยงหมานี่แหละเข้าไปขัง <laughs> หมาจะได้ตามไป นะไม่งั้นห้ามมันไม่ได้อยู่อย่างนี้แหละคนรักหมาก็รักไอ้คนไม่ชอบหมาก็ไม่ชอบน่าปวดหัวนะ ปัญหาโลกแตก นะ อ้าวเดี๋ยวเราสวดมนต์กัน